วันนี้เราจะทำลูกแป้งข้าวหมากกันนะคะ ลูกแป้งข้าวหมากก็มีเครื่องเทศต่างๆ ที่หาได้ง่ายในเมืองไทย แล้วการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ มีอะไรมั่งอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็มีผงชะเอม แป้งข้าวเจ้า กระเทียม ขิง หอม ดีปลี พริกไทย ข่า พริกแห้ง หัวเชื้อ น้ำตาล และน้ำค่ะ ก็มีอยู่เท่านี้ไม่ได้มีเครื่องเทศอะไรเยอะนะคะ โอเคค่ะ เรามาพูดถึงว่าแป้งข้าวหมากแต่ละครัวเรือนเนี่ยทำไม่เหมือนกัน ทำไมถึงไม่เหมือนกัน ก็อาจจะมีบางคนอาจจะมีเครื่องเทศที่ต่างกันไปอะไรกันไป ก็ขึ้นอยู่แต่ละครัวเรือน แต่การที่จะทำให้ลูกข้าวหมากเป็นลูกข้าวหมากนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับการหมัก แล้วก็การ เก็บดูแลรักษาด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเขาเป็นเชื้อราสีเขียว สีดำ สีน้ำตาล แสดงว่าใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องเป็นสีขาวและเป็นเชื้อราที่ไม่ฟุ้งด้วย ถึงจะใช้งานได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องแล้วก็ กระถาดอะไรต่างๆที่เรามาใช้งานจะต้องสะอาดด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอน การทำกันเลยเนาะว่าเราทำยังไงอะไรยังไงกันนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนการทำก็นำดีปลีนะคะ มาใส่ในครกแล้วก็ตำนะคะให้พอละเอียด แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำพริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ดก็ใส่ลงไปก็ตามอย่างที่เห็นในรูปภาพนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ถ้าใครสะดวกในการปั่นก็สามารถนำทุกอย่างไปปั่นรวมกันได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องเทศนะคะ แต่ถ้าใครสะดวกที่จะนำใส่ครกหินแล้วตำก็แล้วแต่ถนัดของแต่ละครัวเรือนนะคะ ที่บ้านก็ใช้เป็นแบบครกตำเอานะคะ ก็ใส่พริกแห้งที่บ้านใช้เป็นพริกแอฟริกา แต่ถ้าใครไม่มีพริกแอฟริกาก็ใช้เป็นพริกแห้งทั่วไปได้นะคะ ก็อัตราส่วนไม่มี ก็กะเป็นถ้วยตะไลทำขนมไทยนะคะ ใส่เอานะคะ ก็นำข่านะคะ ข่าใส่ลงไป แล้วก็ เอาขิงใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียม หอมแดงนะคะ ก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันจนละเอียด แล้วก็นำแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้ประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็ใส่รวมกัน แล้วก็ผงชะเอม แล้วก็น้ำตาลนะคะ ขาดไม่ได้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะต้องใส่ด้วยนะคะ ที่บ้านมีน้ำตาลเป็นถุงแบบนี้ก็ฉีกเป็นถุงแบบนี้ใส่ลงไปก็กะเอานะคะ ว่าแป้ง2ถุง แป้งข้าวเจ้า2ถุงควรจะใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะคะ คือเราทำแป้งลูกข้าวหมากเนี่ยให้เขาเป็นแบบ คือเป็นน้ำตาลว่างั้นเนอะ อะไรประมาณนี้อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ โอเค เราก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วก็นำหัวเชื้อที่เราบดไว้มาใส่รวมกันในแป้งประมาณ1ลูกหรือ2ลูกนะคะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ ก็ค่อยๆคนนะคะ เพราะแป้งเขาเนี่ยจะทำให้ฟุ้งได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยน้ำ อย่าใส่ทีเดียวเดี๋ยวน้ำเขาจะเหลวได้นะคะ แป้งจะเหลวได้ ถ้าแป้งเหลวแล้วเราจะ มาเติมแป้งทีหลังแล้วอัตราส่วนมันจะ ไม่ได้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่เป็นลูกข้าวหมาก โอเค ก็ค่อยๆคนนะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำก็ ถ้าคนที่ถนัดใช้มือนวดก็ใช้มือนวด ถ้าคนมีเครื่องนวดก็สามารถใส่เครื่องนวดได้เลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ที่บ้านคือทำไม่ได้เยอะ ทำประมาณนี้ก็เราก็ ใช้ทัพพีคนๆให้เข้ากันก็ยังได้เลยค่ะ โอเค จากนั้นเราก็เอาหัวเชื้อไปบดๆแล้วมาโรยใส่กระถาดนะคะ เพื่อที่จะ เตรียม ที่จะปั้นลูกแป้ง เพื่อที่จะเอามาวางบน หัวเชื้อนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ปั้นเหมือนอย่างในวิดีโอที่เราทำให้ดูนะคะ ก็ปั้นแล้วก็วางบนหัวเชื้อนะคะ ปั้นจนเสร็จเลยค่ะ นะคะ ขนาดของลูกก็ตามใจชอบนะคะ ตามใจคนทำ ไม่ได้กะปริมาณว่าต้องลูกใหญ่หรือลูกเล็กหรือประมาณไหนนะคะ โอเค เราปั้นเสร็จแล้วเราก็นำแป้งหัวเชื้อที่เหลืออยู่เมื่อกี้มาโรยบนลูกแป้งข้าวหมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็โรยให้มันทั่วๆหน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็โรยประมาณนี้อะไรประมาณนั้น โอเค โรยไปให้ทั่วๆเลย จากนั้นในเมื่อเราโรยเรียบร้อยแล้ว เราก็หา กระถาดมาปิดแล้วก็ผ้าคลุมข้างบนนะคะ จนเขาเกิดเป็น เชื้อราสีขาว แล้วก็ นำไปตากแดดสัก2แดด3แดดนะคะ เนี่ยค่ะ เชื้อราจะต้องเป็นสีขาวแล้วก็ต้องเป็นทุกลูกนะคะ ต้องเป็นทุกลูกนะคะ ตามในภาพวิดีโอนี่คือคืนแรกนะคะ ที่บ้านจะทำหมักไว้ประมาณ2คืนนะคะ พอ2คืนปุ๊บเนี่ย ลูกแป้งเขาก็จะเป็นเชื้อราสีขาวแบบนี้ แล้วก็ไม่มีฝุ่นฟุ้งนะคะ ก็นำไปตากแดดได้จนลูกเขาแห้งประมาณ แดดหรือ 3 แดดก็สามารถไปทำข้าวหมากหรือขนมหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ